วิธีการเปลี่ยนสเตอร์หลังนะครับผม
เริ่มแรกถอดน็อตตัวนี้ก่อน
เริ่มแรกถอดน็อตล้อก่อนนะครับผมเบอร์
ประแจเบอร์ 19นะครับ
19นะครับ
คลายออก คลายด้านเดียววางเถอะ
ด้านเดียว
ถอดต่อออก ถอดออกนิดหนึ่งมันจะออก
ใช้ค้อนเคาะออกนะครับผม
แล้วก็มาคลายน็อตเบรก
คลายน็อตเบรกนะครับ เบอร์10นะครับ
เบอร์10ดึงสายเบรกออกสปริงเอาไว้
เก็บสปริงไว้นะครับผม
แล้วมาถอดนี่เบอร์ตัวนี้
แล้วมาถอดเบอร์17นะครับ
ถอดเบอร์17 เพื่อ
ขันตัวเมียออกก่อนนะครับเพราะว่าปกติถ้าเอา ขันตัวบนออกก่อนน็อตมันจะขาดครับ
ล็อก น็อตตัวล่างล็อก คลายออกให้หลวม ใช้กุญแจเบอร์17แล้วก็หกเหลี่ยม คลายให้หลวม หกเหลี่ยมหน่อย มันจะมีหกเหลี่ยมทั้งสองด้านเห็นไหม นี่ ขันออก
ทำหกเหลี่ยมนะครับผมทั้งสองด้านนะครับ
เสียบเลย
หายแล้ว
ต่อออกคนละ
มันบออกเหรอ หยุดเลยก่อนดูหยุด
ขันออกนะครับ
ขันออกก็ได้วางไว้
วางไว้นะครับผม
ทั้งสี่ตัวเลยทั้งสองด้าน มันพอขันหมดแล้วเราจะมาเกลี่ยตัวนี้ออกมันจะมีที่เชื่อม เอาก๊าซมาเกลี่ยมัน
จะมีที่เชื่อมนะครับผมตรงนี้นะครับ
นี่ เชื่อม
เราจะทำการเจียออกนะครับผม
เกลี่ยออกค่อยเอาฟรีออกได้
ถ้าไม่เจียออกเราจะไม่สามารถเอาสเตอร์หลังออกได้นะครับเราไม่สามารถเปลี่ยนสเตอร์ได้นะครับ เจียออกตามรอยที่เราเชื่อมไม่หมดนะครับผม ไม่งั้นเราจะไม่สามารถเปลี่ยนชุดสเตอร์หลังได้นะครับ ออก
ถอด
เพลาออกนะครับผม
เอาน็อตนี่หมุนไว้
ใช้น็อตตัวนี้หมุนไว้เหมือนเดิมนะครับผม
ใช้ค้อนเตียว
ใช้ค้อนนะครับผม
จับรอย
ใช้ค้อนตีออกนะครับ ก็จะออกนะครับผม
พอมันคลายแล้วเราก็มาคลายน็อตออก เอาดึงออก
จะทำการดึงออกนะครับผม
ออกว่า
ถ้าไม่ออกก็เอาค้อนทุบออกนะครับตีออกนะครับ
ใช้ค้อนไม้ตีก็ได้
ค่อยตีออกนะครับ
ออกว่า
แล้วก็ค่อยดึงออกนะครับ
ออกว่าล่ะ ฝา
แล้วก็ค้อนมาตอกตรงนี้นะครับ ถ้าไม่ออก แล้วก็ออกแล้วนะครับผม
มันก็จะออกแบบนี้นะครับผม ออกแล้วเราก็ถอดปี
ออกแล้วเราก็ถอดชุดสเตอร์หลังนะครับออกมานะครับ
เจอขึ้นมาอย่างนี้แล้วปล่อยโซ่ไว้อย่างนี้ แล้วเราจะมาปีออก
จะมาเปลี่ยนสเตอร์หลังก่อน ใช้คีมล็อกหนีบตรงนี้ไว้นะครับผมแล้วก็ เหยียบตรงนี้ไว้นะครับผมเหยียบ แล้วก็จะทำการถอดสเตอร์นะครับผม
ตอกมาด้านไหนวะด้านซ้ายสิด้านขวาสิ
ด้านขวาครับ
ด้านขวา
เราทำการถอดออกด้านขวานะครับ
เนี่ยมันจะมีเหลี่ยมมีร่องอยู่ เห็นไหม
ตีตรงเหลี่ยมนะครับผม
ตอก มันจะแน่นอยู่นะ ตอกทั้งสองด้าน
ก็หมุนออกนะครับตรงนี้ครับ
เนี่ยหมุน
หมุนออกตามเกลียวนะครับ
นี่ ปั๊บนี่มันจะอยู่นี่มันมีเกลียวตรงนี้มันมีเกลียว
ออกปึ๊บผม มีเกลียวนะครับ
นี่มีเกลียว
แล้วก็เปลี่ยนตัวใหม่นะครับผม
ตัวใหม่ก็หมุนเข้าอย่างนี้
ตัวใหม่นะครับผม
นี่หมุน
แล้วก็หมุนเข้าเหมือนเดิมนะครับผม
นี่หมุนมาด้าน ขวา นี่หมุนเข้าหมุนวิ่งเข้าไปมันก็ จะแน่น นี่เสร็จแล้ว
พอเสร็จแล้วครับผมแล้วก็ เอาไปใส่เหมือนเดิมนะครับผม
คือที่16เนาะ เอาไปใส่รถ พอใส่ฟรีเสร็จแล้ว
ก็เสร็จแล้วนะครับผม
เราก็
จะใส่ คืนเหมือนเดิมนะครับผม
เอาโซ่ร้อยใส่ร่องก่อน ใส่แล้วก็สวมลงเหมือนเดิม นี่
ลงเหมือนเดิมนะครับ
เอาอัดมาเสียบ จับอย่างนี้แล้วก็สวมเขา
สวมเพลาเหมือนเดิมนะครับผม
กอดสอง
ใช้ค้อนนะครับไม่ออกนะครับ จะยากนิดนึงนะครับจะใช้ค้อนนะครับ
พอ
พอเข้าเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมแล้วก็
แล้วก็ แกน็อตตัวกลางอย่าให้มันเบียดตรงนี้ตั้งให้อยู่ตรงกลาง
ขันน็อตนะครับผมเบอร์ 17นะครับผมให้แน่นครับ
แล้วก็ขัดน็อต
เพื่อให้สเตอร์ ไม่ขยับนะครับผมลูกสเตอร์หลังนะครับ พอแน่นแล้วนะครับ
เดี๋ยว อันนี้แน่นเลยนะ ใช้เบอร์17ขันนะ ล็อกได้
พอเสร็จแล้วนะครับผม เราก็ทำการใส่เบรกคืนนะครับ
ใช้ หกเหลี่ยมก่อน
อ๋อแต่พอเราใส่เสร็จแล้วนะครับเราก็จะทำการใส่ ตัวหกเหลี่ยมตัวหนอนนะครับ
ตัวหนอน
ให้ล็อกเพลาให้แน่นนะครับผม ขันเข้าไปครับ ทั้ง4ตัวนะครับผม2ด้านนะครับ
ด้านนี้ก็ใส่เหมือนเดิม
อันนี้ก็ใส่เหมือนกันนะครับ ใส่ตัวหนอนเสร็จทั้ง4ตัวแล้วนะครับผมเราก็จะใส่ล้อ
เอาล้อ แล้วจะเอาล้อเอาล้อ
เหมือนเดิมนะครับผมใส่
มาใส่สวม
เหมือนเดิมนะครับ
แล้วก็น็อตหมุน
แล้วก็ขันน็อตนะครับผมเบอร์19นะครับ
เบอร์19พอขันจะให้มันแน่นเกินไปแล้วก็คลายออก
ไม่ต้องให้แน่นเกินไปนะครับ
คลายออกนิด ล้อหมุนได้นี่
ทีนี้ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับผม
ใส่เบรก
แล้วก็มาใส่เบรกนะครับ
ใส่เบรก คลายรถออก รถสปริงเข้าไป
เอาสปริงเข้าไปนะ
นี่ร้อยล้อ แล้วดันสปริงขึ้น
แล้วก็ขันน็อตนะครับ น็อตเบอร์10
แล้วก็ กด ดึงดันตัวนี้ขึ้นไปแล้วก็ดึงลวดสปริงลงให้มัน เขาก็อาจจะเนี่ย แล้วว่าเสร็จ
ที่เสร็จเรียบร้อยนะครับผม